เอา
เอ้า
ไปอีกแล้ว
โดดอีกแล้ว โดดแล้ว
โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โดดแล้วโดดแล้ว โอ้ย ไอ้ที่ยังมาไม่ถึงก็อยู่นู่น
สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คีมา Sukhothai คือเก่าพี่น้องมาเนี่ย บรรยากาศก็เย็นๆคือเก่าครับ
แต่วันนี้มีแดด
แต่วันนี้ไม่แดดอยู่พี่น้องวันนี้ บาทแรกเป็นจังได้ นี่มาตำย่อเอ้าไปแล้วพี่น้อง
โดดแล้ว โดดแล้ว นั่นดิ
เอาเก็บตัวปลาพี่น้องบาทแรก
มา บาดแรกแขกหมานหมาน หมานหมาน
โอ้ปลาซิวมันจะไปมกแท้
ตัวใหญ่อะเอาไปทอดนะ
น้ำมันก็ ยุบลงไปพี่น้องลดไปอีกแล้ว
มายุบยุบอยู่นี่
เดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็ เศร้าไหลเอาแนวนอนบ่ได้ ปลากระดาม จอบเอานี่พี่น้อง ครับจังไดก็ฝากไว้น้ำครับพี่น้องครับไปสนใจย่อพี่น้องยอดำย่อขาวกระโปรงยกย่อครับกองแกงอลูมิเนียมก็ทักไลน์เข้ามาได้ครับโดยจะเป็นพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ อยากได้ย่อไปยกฟังผมก็ทักเข้ามาครับผมมีบริการจัดส่งให้กัน ส่งนี้ลงบัตรลงหยังนะพี่น้องอยากได้ย่อใหญ่ไปยกไปงานกับปลาครับก็ทักเข้ามาได้ครับ อยากได้จักเส้นก็ ทักเข้ามาครับผม ช่วงนี้ก็เริ่มเปิดบัตรเปิดหยังกันหลายนะครับ อยากได้ N30 N40 ก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม ปลามันอยู่ในฝุ่น
อยู่ในป่า
งานใหม่แม่งไปอีกบาทนี่
โอ้โห งานบักใหญ่หนึ่ง
งาไผ่
โอ้โดดแล้ว
ตัวอะไรก็ได้
ตัวโตด้วย
สองตัวฮะ ง่ายเลยพี่น้องเอ้ยง่ายไปเรื่อย
โดดแล้ว
สี่ตัวหาตัวครับรอบนี้
คิดว่าไม่มีปลานั่นเนี่ย โอ้ยโดดแล้วโอ้ยตัวเบลอเลย ดีนะยังอยู่ <laughs> เกือบมาได้
โอ้ ตำตึงตึงตึงแห้งอะนะ
<laughs>
ตัวงามไหมครับมันสองตัวกับปลา แป๊บ
แอบหน่อย
แป๊บหน่อย แต่ตักเอาจอบเอาสิล่ะพี่น้อง
<laughs> ยกเร็วไม่ได้ปลาเงียบเลย
เป็นหงายย่อกันหมดแล้วครับเนี่ย ย่อสามปากก็หายไปทั้งหนาไม่มีใครยกเลยครับมันนี่คว้าง อยู่คนเดียวคือเก่า
<laughs>
เอาปลาคนเดียวนะพี่น้อง จะเอาปลาคนเดียว
จะขึ้นตอนไหนบุปลา
คือมันขึ้นช่วงไหนเท่านั้นนะครับปลาเนี่ยถ้าถามมันได้บ้างนะ ช่วงนี้บรรยากาศก็หนาวพี่น้องทั้งบ้านพี่น้องหนาวไปพี่น้องส่งข่าวกันไปเด้อทั้งได้หนาวแล้วครับผม อันนี้ก็สองมื้อแล้วครับอากาศเย็นๆหนาวๆนิดนึง
โอ้
โอ้
ปลาอะไรอ่ะ
โอ้ปลายังปลา มันอยู่ขอบย่อพี่น้อง พอหน่อยวุ้น
สงสัย
มันอยู่หม่องนี้นะ
มันอยู่ตรงขอบนี่พอดี
นะ หม่องนี้พอได้อยู่พี่น้องคืออยู่
<laughs>
ปลากระบวนดีข้างหน้า
อืม
ตอนมันขึ้นจะข้าวพี่น้อง
มันถอยลงระหว่างเหวะ ลุงระหว่างเหหน้าบล็อกนะไม่รู้แกไปยังไง
บ่เราบานอยู่บอกเราบริบาลบอก
ระหว่างบล็อกนี้เรามาบล็อกนี้แล้ว
ไม่ล่ะ
อืม เขามาเมื่อกี้เนี่ย
เป็นวานแหนี่ครับ ใส่ปลาลงมาให้เด้อ
โอ้โดดอีกแล้วโอ้
โอ
้ ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนพี่น้อง หรือว่าปลาปากนี่ละ นั่งมองกับหัวปลาตะเพียนเป็นปลาอย่างนี้น้องมันมาคือกันนะครับ
อู้ไปแล้ว
โอ้ไปเลยเนาะ
อุ้ยเร็ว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  โอ้ ฝูงนี้แต่ตัวใหญ่ ปลามันกำลังถอยมาเร็วๆ
ปลามันกำลังถอยลงมาพี่น้อง
มองไม่เห็นมันบังปลา
มันบ่เห็นดอกมันบังปลาพี่น้อง
มันบังปลาแม่นี่
ปลามันถอยมามันถอยสิ
หยอตึกเลยตัวเมื่อกี้โดดอะ
ตัวใหญ่ตัวน้อยคากันไปใครพี่น้องพอตัวใหญ่ครับเนี่ย มาสิ ปลามันก็สิขึ้นคราวเดียวพี่น้องบ่ได้ขึ้นโดนนะครับ ช่วงนี้
วางโดนมาได้ดิถ้าขึ้นนะ นั่นมาแล้ว
2 เส้นนี่ละ แกมันห้อยมันกัดกันอยู่พี่น้องยุ่งนะ
นู่นอยู่หลัง นู่นมันไปฝั่งนู้นเอาอยู่หลังมานี่นี่แขนเสื้อแขนเสื้อ ตายบ่ก็ตายแล้วตายแล้วข้างหน้า ไม่มีแล้วข้างหลังมันไปข้างใน โดดอีกแล้ว
เฮ้ย ฟ้าพี่น้องช่วงนี้
เปล่าเลยปลากำลังลงถอยลงมาเนี่ย
ฝ่าน้ำปลาฝ่าน้ำปลา
เดี๋ยวจะไม่ทัน
ตัวง่ายพี่น้องตัวง่ายหมู่บ้านอยู่ มันพอพวกตัวใหญ่ๆพวก2 เส้นเครื่องนี้พอได้พี่น้องเนี่ย แต่ว่าสิใส่2 เส้นเครื่องก็
รู้ป่ะ <laughs> สองเส้นน่ะละ
รู้ เอ้า
เอ้าโดดออกแล้ว เรารู้ป่ะได้โอ้โห เร็วเร็วเร็ว เราโดดมาได้เราโดดมาได้ กำลังมากำลังมาเร็วเร็ว เปล่าเลย
ปลาน้ำปลาครับผม
เฝ้าเฝ้าเฝ้า ปลากำลังมาปลากำลังมา
มันก็
มันเถียงมันแน่นหนาดีมันนะ
มันลงได้อยู่ตัวมันหน่อยนะ
คือแกว่งคือเปอยู่
มันสิแน่นอยู่ดอกเพิ่นเฮ็ดแน่นอยู่มันโยกเยกขนาดพี่น้อง
เสานี้เขาไม่ได้ อ๋อเสานี้มีข้างล่างเอ้าโดดอีกแล้ว
เอ้า โดดกันยก ตัวกันยกบ่เนาะบาดเอ้า
โอ้บ่ตัวบ่ตัว คนขายอโดดตุ๊บเลย
ปลาคนเดียวพี่น้องแล้วก็ปลาคนเดียวนี่
เปล่าเลย
เบอร์ก็หงายย่อไปแล้วครับเบอร์ แต่ไม่ได้เศร้าครับ เอา
เอา
นะ
โดดอีกแล้ว
โดดอีกกันยก
เออโดดแล้ว โดดแล้ว
เพื่อมันจะเศร้าพี่น้องเดี๋ยวจะคำเผยนั่นอีก
บายบายหมดแล้ว
บายเลย
บายบายคำคำ พี่แววพี่แววก็หงายยอ
นี่จะเป็นกาเศร้ากาแรง นั่นก็ไม่เกิดยากงาน
กังเวน กังเวนเอ้าหมาเจ้าหูพ่อนู่นโดดอีกแล้วตั้งหลายตัว
โอ้
ดู โดดออกหมดตายหมดเลย เอาไหมเอาไหม โดดออกจากยอดึงดังดึงดังเลยจี
มันแห้งกว่านี้
นั่น เดี๋ยวอุ่น <laughs> ใจเย็นใจเย็นนั่น <laughs> โอ้เอาเอาเอาไปแล้วไปแล้วแล้วแล้ว
โอ้
โอ้ย
ช่วงหายใจหายคอพี่น้องแบบนี้ เอามาซุ่นย่อกันยกเลยพี่น้องถ้ามันฟุกเตะขึ้นฝูงจริง
นั่น
เดี๋ยวเคลียร์ปลาก่อนเคลียร์ปลาก่อน
ใจเย็น คนยกเหนื่อยตาย นั่น เอาโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว
โดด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 
โอ้
เอา มา ผมตัวไปขายไม่มีหรอกไหม
<laughs>
งัดไปน้องกันเนี่ย บ่ได้หายใจหายคอเลย เห็นมันขึ้นมันก็ต้องฟ้าวจังซี่พี่น้อง
อืม
เพราะมันเริ่มหายไปละบาดนี้
เออเพราะมันขึ้นแป๊บเดียวป๋านี่
ปลามันขึ้นแป๊บเดียว
คลองเนี้ยขึ้นแป๊บเดียว ไม่ได้ขึ้นดนเด้ ขึ้นแค่เดียวก็ไป
เป็นปลาสอยแล้วพี่น้องปลาปากก็คือ มองถึงมันไปเบิดละ <laughs> ตัวใหญ่ๆ เป็นปลาสอยนะครับค่อยมวนจังซี่ เงียบแท้
ไม่มีโดดเนาะ โดดแล้วโดดแล้ว
โอ้
โอ้ บางเงียบได้นี่
ไม่เงียบปลาเพียบนะครับ
<laughs> ไม่มีโดดเลยตอนแรกอะ
เอ้า นึกว่าบ่มีปลาพี่น้องมันบ่มีโดดอิหยังเลย
อืม ปกติมันเคยมาโดดตึงๆอยู่เมื่อกี้
มันก็สิหายไปต้องถามมีคนกวนอยู่ข้างหน้าพี่น้อง
อืม
มีใครกวนล่ะ
มันก็ไปแล้วแหละ บาดแหงมาติด
บ่ค่อยติดนะ ปลามันก็ติดแค่แรกมันก็ถอยลงมาบาดปลาก็ถอยลงมา มันก็ขึ้นไปอีกบาด
โดดอีกบ่โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
เอ้า โดดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มันมีแห้งว่าวพี่น้องตัวนี้ เหมือนแห้ง
<laughs> งัดอย่างเดียวเลยเอา
เอ้า
ขายอซีข้างเลย
บ่เรียบหรอก
อืม
เอาอันนี้ละ
นั่นละ ยกโลด
มันมีปลาว่างยังไงก็ติดเด้อพี่น้อง ว่างกี่ทายมันก็ติดแล้วมันปลามีปลา มันมีปลาว่างดีมันไหนก็บ่ติด โดดไหม โดด
โดดแล้วโดดแล้วบอกให้เขาโดดได
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
้
โอ้ยป้าเบิร์ดได้เห็นคลิปนี่บ่เนาะป้าเบิร์ดเนี่ย
<laughs> ฝ่ามาด้วยป่ะเบอร์
ก่อนว่าหัวมาพี่น้องแซ่บป้าเบิร์ดก่อน
<laughs> ป่ะเบอร์รีบมานะ
ที่บ่ไปทางอื่นก็บ่ฮู้มื้อนี้ไปคลองอื่นมื้อนี้
ปลากำลังติด พวกเขาไปเรายอเราอยู่นี่ไหม
บ่ย่ออื่นเด้
อืม
บ่อึดย่อแล้วครับนะ
อันนี้ตั้งทิ้งไว้ติ
ตัวนี้บ่เก็บได้ไว้นี่เลย ไปพากันไปคลองอื่นก็ได้พี่น้องหลายคลองนะอยู่นี่
อืม บางทีเราก็ไปไกลๆสิ
แต่จะมากพี่น้องไปคล้องได้กับพ่อได้ยกครับ เอา วางโดดมาได้พี่น้องโดดบ่รอบนี่ โดดบ่
โดดแล้วโดดแล้ว อ้าวติดเหงือกตัวนี้
เอา
โอ้ยติดเหงือกยังวะ <laughs> ทางวัน
ลงไปหันก่อนไปหันก่อนเดี๋ยวเอา ฝากมันไป
วางไว้แล้ว
ไม่อยู่เลยต้องตัว ตรงข้างหลัง
อยู่ข้างหลังอ่ะตรงแถวก้น นี่ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงก้นนี่เห็นปะ นั่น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 ข้าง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 ไปแล้วตรงมือมันมือ ตายไป ไหนบ่
แดดฮ้อนๆก็มากัดกันโอ้ย
โดด
โอ้
<laughs>
เสียดายตัวนี้พี่น้องไปว่าหัน
สองโตพุ่น
เงียบเงียบพี่น้อง ปลาเพียบครับมันนี่
มันขึ้นตลอดเด้อ
มันบ่ขึ้นตลอดดอกมันก็สิไปเดี๋ยวสักพักมันก็สิหายไปพี่น้อง
แต่ ช่วงนี้แหละมันจะกำลังขึ้นอยู่
รอมาเรื่อยๆครับ
มันจะขึ้นโดนมาไหนแค่ไหน เอาโดดอีกแล้ว
ไปแล้ว ไม่ย่อเหลือบ่ไม่ย่อเหลือเหลือบ่เหลือบ่เหลือบ่
โดดโดดโดด ตัวโตนำไปก่อนละ แค่ยอกระตุกปิ้วเลย
มันโดดกับม้วนเลยพี่น้องเอ้ย
<laughs>
มาสิแป๊บเดียวพี่น้องเป็นโลครับ แต่ว่ามันหัน หลังให้แดดแล้วพี่น้อง <laughs> มันซ่องหนามันก็แสบครับ เอ้า
เอ้า
ไปอีกแล้ว
โดดอีกแล้ว โดดแล้ว
โอ้ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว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 
โดดแล้วโดดแล้ว โอ้ย ไอ้ที่ยังมาไม่ถึงก็อยู่นู่น หรือมันเลยไปแล้วก็ไม่รู้
เอาฟังมัน ขอให้มีโดด ขาน่ะมันลอยพี่น้อง
อืม วางเอียงฝั่งนี้มันก็เลยลอย มันเป็นพื้นมันไม่เท่ากันหรือเปล่า
เป็นแอ่ง พื้นบ่เรียบมันเป็นหม่องลมหม่อง สันมัน โดดบ่รอบนี้ คือมีดแท้ล่ะ
นั่นเนี่ย
อ๋อ
มาตัวเดียวโดโด
ลมลมลม
เธอต้องวางประมาณนั้นถึงจะ โดดแล้ว โดดมาทั้งคนเลยนะตัวเมื่อกี้ โอ้โดดแล้ว
โอ้ไปพี่น้อง
โดดแล้วโดดแล้ว
แบบนี้บ่ต้องยกเร็วพี่น้อง ปลามันสิเริ่ม
ปลาเริ่มมาทีละตัวสองตัวแล้ว
มันจะมาเป็นฟูมาหันครับมันก็สิถอยไปละ ต้องจอบดักเอาอีกมันสิมาอีกยามได้บุบาทเนี่ย
<laughs> นั่นมาแล้ว
เอ้า
เอาเฮียละ
เมียไปซะ สอง
ตอนแรกเห็นตัวเดียว <laughs> มาแล้ว
พี่น้องรอบนี้ เดี๋ยวก็สิดักไปเรื่อยพี่น้อง เดี๋ยวจังมาคอยเบิ่งสรุปผลงานครับ ว่ามันสิหมานปานไหนครับผม อยากเอาละมองรอบละ2-3ตัวครับผม โลกวยครับเกือบ2 โลมานี่ ปลาปากน้อย ครับ พอได้ทออยู่พี่น้องครับเดี๋ยวพอคลิปหน้าครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ครับผมโชคดีทุกคนครับ